สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูหมูสับผัดบัวหิมะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆ รสชาติละมุนกลมกล่อม เข้าไปจดวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบก็จะมีหมูสับนะคะ ตามชอบเลย แล้วก็บัวหิมะ1หัว พริกจินดาแดง กระเทียม น้ำมัน ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงปรุงรส แล้วก็น้ำตาลทราย จากนี้ก็นำบัวหิมะมาหั่นเตาค่ะแม่ลุงก็จะฝานเป็นแผ่นแบบนี้ก่อน สรรพคุณของบัวหิมะนี่ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคน บางคนก็ทานเพื่อลดหุ่นนะคะ คนเป็นเบาหวานนี่ก็สามารถทานได้นะคะ ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจแล้วก็ความดันโลหิตค่ะ ส่วนมากจะรับประทานสดกันนะคะ แต่ว่าก็สามารถทำอาหารได้ เอามาแกงจืดหรือว่าเอามาผัดแบบแม่ลุงก็ได้ค่ะ ต่อด้วยกระเทียมนะคะ เอามาสับเตรียมไว้ นำพริกจินดาแดงมาซอยต่อเลยค่ะ ความเผ็ดนี่ก็ปรับได้ตามชอบ ใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดกระเทียมให้ส่งกลิ่นหอมดีสักก่อนนะคะ ส่งกลิ่นหอมได้ที่ดีแล้วก็ใส่เป็นหมูสับลงไปค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลย ผัดหมูสับของเราให้สุกก่อนนะคะ หมูสุกดีแล้วก็ใส่เป็นพริกที่สับไว้ลงไป ถ้าใครกลัวเผ็ดนะคะ ก็ให้เอาพริกเนี่ยไปหั่นแฉลบเอาก็ได้ค่ะ ตามด้วยบัวหิมะ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายค่ะ อย่าใส่น้ำตาลทรายเยอะนะคะ เพราะว่าบัวหิมะเนี่ยก็มีรสชาติหวานอยู่แล้ว ตามด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะคะว่าชอบรสประมาณไหน แม่ลุงก็จะแตะชิมดูนะคะ รสชาติดีมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูสับผัดบัวหิมะ เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆนะคะ แต่ว่ารสชาตินี้อร่อยมากๆ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ